อ่าไปตรวจดูความเรียบร้อยของบ้านเราว่ามีอะไรที่มันไม่เรียบร้อยมั่ง
มาดูซิมีใครทำอะไรตกไว้หรือเปล่า
เก็บให้เรียบร้อย เออใช่เราต้องตรวจดูร้านให้เรียบร้อยด้วย ดูด้วยนะ
พี่ปอหนูเจอของตก
เอาใครอะลูกอะไร
นี่ไง
เอา
พี่ป้อมมาอีกแล้ว
อ้าวพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาอีกแล้วครับวันนี้ มาจากไหนไม่รู้นะพี่เบิ้มนะ
เงี้ยวใหม่แล้ว
เอ้ยมาขออาหารอีกแล้วมาจากไหนเนี่ย แต่ว่าเริ่มจะตัวผอมแล้วนะไม่รู้เป็นหนีไปเที่ยวไหนมา
หนีไปแล้วหายหายไปนานอยู่
เออ ใช่
เพิ่งมา
เพิ่งมาเนี่ยหายไปตั้งหลายวันเพิ่งเห็นหน้าพี่เบิ้มเนี่ยทุกทีจะมานอนอยู่ในบ้าน
ใช่ทุกทีที่จะชอบมาอยู่
ใช่ อืมพี่เบิ้มเนี่ย ไปเที่ยว หนีเที่ยวพี่เบิ้มอ่ะพี่เบิ้มชอบหนีเที่ยว
หนีเที่ยวไม่มาหาเราแล้ว
เออใช่ไม่รู้ไปเที่ยวบ้านใครนะ
ใช่
อืม
วิเพื่อนพี่เบิ้มมาแล้ว
อ่านี่
เนี่ยเขาเล่นกันตั้งแต่พี่เบิ้มมา
เพื่อนกัน เพื่อนกันเลย ใช่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะ
ผู้ชายเหมือนกันเลย
แต่ว่าเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายสองคนเลย
ใช่ ผู้ชายทั้งสองคนเลย
ตอนพี่เบิ้มมาวันแรกพี่เบิ้มมาเล่นกับเด็กๆ
อืมตอนที่พี่เบิ้มมาพวกนู้นยังตัวเล็กอยู่เลยยังเป็นแมวตัวเล็ก
ใช่เป็นแมวตัวเล็กแค่นี้เอง
เป็นลูกแมวนะตอนนี้ก็ตัวโตแล้ว
เริ่มโตแล้วไง
เริ่มโตกันหมดละ
แล้วเริ่มจะตัวโตเท่าพี่เบิ้มแล้ว
โตกันหมด ใช่ว่าพี่เบิ้มร้องไม่หยุดเลย
พี่เบิ้มสงสัยน่าจะ
เขาพูดว่าอะไรเนี่ยพี่เบิ้มเขาเขาจะพูดว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
เขาพูดว่าหิว
หิวแล้ว
หิวหิว
เนี่ยเขาเดินตามคนอ่ะพาเขาไปดูซิมีอะไร
หิว
ให้เขากินไหมไม่รู้นะแต่ว่ามืดจังตรงนั้น
พี่เบิ้มมานี่เร็ว เดี๋ยวบน
อืม นั่นไงเข้าไปเลยโอ้หิวสงสัย แต่ว่าไม่มีอะไรแล้วไหมอ่ะให้อาหารเขากินสักหน่อยดูสิ
อ่าใจเย็นๆค่ะพี่เบิ้มอ่าใจเย็นๆค่ะ
อ่ะ เออ อืม
โอ้อูเยอะเกิน
พอแล้วเยอะมากเอาไม่เอาออกแล้วลูกเพราะว่ามันเทลงไปแล้วเพราะมันจะสกปรกทีหลังอย่าเทลงไปเยอะนะเพราะเดี๋ยวเขากินไม่หมด แล้วมันจะเสียเพราะว่าเห็นมี
เลยเดี๋ยวเผื่อบาบุญมากินอีก
อืมมันมาบุญกินแล้ว
ยังเลยยังไม่เทแบบ
อืม อืมพี่เบิ้มหิวสงสัย มาจากไหนเนี่ยมาถึงก็มากิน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 
สงสัยน่าจะเดินทางมาเหนื่อย
อืม เดินทางมาเหนื่อยเพราะพี่เบิ้มเขาชอบไปไกลมาก เขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ อืม เขาไม่ใช่แมวบ้านเราแต่เขาก็ชอบมาบ้านเราเนาะ
ใช่ เขาไม่กัดด้วยนะ
อืม ใช่ เขาเขานิสัยดีไม่ค่อยไม่ค่อยทำร้ายแมวตัวอื่น
ใช่ เขาไม่ทำนะ
อืม
ขนาดมีแมวตัวอื่นที่ไม่ใช่แมวบ้านเรามาเขายังไม่ทำเลยปล่อยให้ตัวอื่นทำอ่ะ
ใช่เขานิสัยดีไงเขาไม่ใช่แมวดุร้ายเขาอยู่กับคน
ใช่
อืม จะหิวมากนะมาถึงกินอย่างเดียวเลย ลองเรียกเมียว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 ไม่หยุดเลย
ใช่ มาถึงก็ไปเจอหน้ากันปุ๊บเมียวเลย
ใช่
สงสัยน่าจะหิวมาก
อืมกินโอ้พี่เบิ้มกินเก่งนะ กินคำใหญ่เลย โอ้แป๊บเดียวจะหมดละ
ใช่
กินแบบงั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 บกลืนเลย เมื่อก่อนพี่เบิ้มเขาตัวใหญ่นะตอนนี้เขาแบบ
ใช่เขาเริ่มตัวเล็กกว่าเดิม
ผอมแล้ว ใช่ ว่าเขาไปเที่ยวเยอะ แล้วไม่ยอมกินอะไร เที่ยว
สงสัยเดินเยอะไปหน่อย
อืมเที่ยวบ้านแฟนเขาไง ไปหาแฟนเขา
สงสัยเดินลดหุ่นเยอะเกิน
ใช่แต่ก็ก็กลัวกลัวเขาจะถูกรถชนนะเขาชอบข้ามถนนไปฝั่งนู้นเนอะ
อืม ใช่เราอยู่ฝั่งนี้แล้วเขาข้ามไปอยู่ฝั่ง
เออ ใช่น่ากลัวมากอันตราย น้องเหมียวอะขับรถเออน่ากลัวรถชอบชนน้องเหมียว โอ้ยอะไร
เสียงเสียงร้องขนุน
อืม โอ้พี่เบิ้มกินแป๊บเดียวหมดเลย อืม กินไหม อืม
ตัวนี้ก็ไม่ร้ายนะ
ไม่ลายเพราะตัวนี้เขาเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เล็กๆเป็น แมวของคนอื่นเขามาเกิดลูกไง แล้วก็มันก็อยู่บ้านนี้ตั้งแต่เล็ก
ใช่ ใช่มันเข้าในร่องเลย
ใช่มันก็เลยไม่ ไม่ดุร้ายว่ามันอยู่กับคนมันไม่ใช่แมวจรจัดข้างถนน
มันเล่นถุงแล้วอะ
ใช่ อืมให้พี่เบิ้มกินแล้วเดี๋ยวพี่เบิ้มก็คงออกไปเที่ยวอีก ก็หิวก็ค่อยมาอีกค่อยมาหาพวกเราอีกแน่เลย
ใช่ไปเดินเล่นก่อน
เห็นเห็นเห็นบ้านเราเป็น เป็นไอ้นั้นแล้วเป็น
อาหาร
อาหารนะแบบเป็นร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรือว่า มามาหาอาหารกินก็ต้องมาบ้านเราเลยนะ
ใช่เหมือนกับมาถึง มาสั่งอาหาร
เออเออเหมือนมาสั่งอาหารนะบอกว่าหิวแล้ว
แบบว่ามากินฟรีอ่ะ
ได้กินฟรีไม่เคยจ่ายตังค์เลย
ใช่
อืม
ตอนนี้น้องขนุนกำลังทำให้พี่เบิ้มตกใจแล้ว
โอ้ใช่พี่เบิ้มเขาได้ยินเสียงอะไรเนาะเข้าไปเล่น
เฮ้ยมันจะกระโดด
ในห้องน้ำมันจะจ๊ะเอ๋อะไรแบบนั้นนะ จ๊ะจ๊ะ
มันจะกระโดดไหม
ก็อาจจะกระโดดนะ เห็นไหมทำให้พี่เบิ้มแบบไม่กินเลย
ใช่
อืมโอเค อ่าไม่รู้วันนี้พี่เบิ้มจะไปเที่ยวไหนอีกอ่าไปแล้ว กินอิ่มแล้วพี่เบิ้มก็ออกเดินทางอีกแล้วครับตอนนี้
เลียตัว
เดียตัวไปก่อน อืม ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับพี่เบิ้ม ข้ามถนน
ไม่รู้จะไปเดินไหนต่อละ
ใช่ ต้องดูรถให้ดีนะ ถนนนะรถเยอะ อืม
ตอนนี้หยุดร้องแล้ว
หยุดร้องแล้วเพราะว่าอิ่มแล้ว
อิ่ม
อิ่มเลย อิ่มแป้เลยตอนนี้คืออิ่มแล้ว เมื่อกี้มาหิวโซเลย
หิวมาเมียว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 
ใช่เพราะร้องเมียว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  ตอนนี้ก็คืออิ่มแล้ว
อิ่มและเลียตัวก่อน
เออ นู่
อิ่มแล้วก็เลียตัว
ใช่ อิ่มแล้วก็ทำความสะอาดขน แต่ก็ยังเลอะเทอะมอมแมมเนาะมันไปคลุกฝุ่น แต่ว่าตอนนี้ก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนนะ บางทีมาเลอะไปหมดเลย
บางทีเลอะขี้ฝุ่นมาด้วย
เลอะขี้ฝุ่นเหมือนขี้โคลนหมดเลย เพราะว่าเขาเขาทำถนนอยู่ข้างบ้านน่ะ
ใช่ ตอนนั้นเขาทำถนน
ใช่เลย อืม โอเค พี่เบิ้มค่อยมาเที่ยว บ่อยๆนะ เออเห็นไหมพี่เบิ้มเขาให้เราเราเล่นเขาด้วย
เด็กกระปุงติ๊ก
เออหยิกกระพุงก็ได้ด้วย
เกาได้ด้วยไม่กัดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ เขาให้เราจกพุงได้ไม่เป็นไร
น่ารักมาก
อืม เขาไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะ เขาไม่ดุร้าย
ก็ไม่ดื้อนะตัวนี้
ใช่ เขาไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเท่าไหร่
ไม่ดื้อแล้วก็ไม่ดุร้ายด้วย
ใช่
อืม
พี่เบิ้มเข้าได้กับทุกคนเลย
ใช่พี่ว่ามันก็เป็นแมวใจดี
เขาใจด
เป็นแมวีที่ที่ที่ไม่ร้ายโอ้โหเสียงดังอีกแล้วนู่นไปเล่นในห้องน้ำ
เล่นถุงในห้องน้ำไม่รู้เอาโซ่ไปจากไหน
อืม ใช่